ปูตินเตือนทรัมป์ห้ามแตะโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินอิหร่าน มีพนักงานรัสเซีย 200 คนอยู่ที่นั่น วันที่ 19 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก ขณะที่ศึกอิสราเอลอิหร่านส่อเค้าบานปลายนะคะสหรัฐและอังกฤษประกาศจุดยืนชัดว่าพร้อมสนับสนุนอิสราเอลหากสหรัฐเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบกับอิหร่าน โลกจับตาท่าทีของพันธมิตรของอิหร่านทั้งหลาย ทั้งโลกอาหรับ ทั้งจีน ทั้งรัสเซีย ปรากฏว่าจีนและเกาหลีเหนือประกาศจุดยืนชัดเจนไปแล้วนะคะเคียงข้างอิหร่านเผชิญหน้าศึกใหญ่แน่นอน มีความเคลื่อนไหวทางทหารด้วย ขณะที่ทุกฝ่ายต้องการรู้จุดยืน และการแสดงออกทางด้านการทหารของรัสเซีย ซึ่งเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์กับอิหร่านไปไม่นานมานี้เองสำนักข่าว Interfax นะคะ ได้ออกมารายงานคำพูดของโฆษกเครมลิน ดเมทรี เปสคอฟ เขาพูดก็เหมือนปูตินพูดนั่นแหละค่ะ การแทรกแซงใดๆของสหรัฐในความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลจะถือเป็นวิกฤตที่เลวร้ายยิ่งขึ้น และใครก็ไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย มาเรีย สคาโรวาออกมาพูดอีกให้สัมภาษณ์กับริกซันเชส ผู้สื่อข่าวของ RT นะคะ Russia Today เขาพูดเมื่อวานนี้ บอกว่าอิสราเอลไม่มีเหตุผลอันควร ที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองของอิหร่าน ประมาณว่าใช่เรื่องไหมมันเรื่องของประเทศอื่น การโจมตีด้วยระเบิด ผู้สนับสนุนเยรูซาเล็มตะวันตกก็ให้การสนับสนุนนี่คือการละเมิดทางกฎหมายและศีลธรรม ต่างอ้างว่าเพื่อปกป้องตัวเอง อิสราเอลปกป้องตัวเอง แล้วก็พากันสนับสนุนอิสราเอล เขาบอกว่าตอนนี้อิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีอิหร่านก่อนหลายครั้ง ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์คือเป็นคนเปิดเกมเขาก่อน รุกรานเขาก่อน และยังอ้างว่าทำแบบนี้เพราะเรียกว่าแก้ปัญหาอิหร่านจะมีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ในอีกไม่กี่วัน จัดก่อนอ้างเหมือนสมัยที่สหรัฐบอกว่าอิรักลิเบียมีอาวุธร้ายแรง สุดท้ายไม่เป็นจริง แต่ก็ทำลายบ้านเมืองเขาพังยับเยิน จน 20 ปีวันนี้ก็ยังก้าวหน้าไปไม่เท่าไหร่ เตหะรานเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำระเบิดนิวเคลียร์มันผิดหลักการศาสนา และผู้นำสูงสุดก็ห้ามไว้ ขณะที่ IAEA ผอ.นะคะออกมายืนยันว่าอิหร่านไม่มีหลักฐานเลยว่าจะไปพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์จากการที่คณะกรรมการบริหารของ IAEA นี่แหละบอกว่าอิหร่านละเมิดข้อตกลงเรื่องสัญญาเกี่ยวกับนิวเคลียร์จนอิหร่านบอกว่าพูดได้ยังไงทั้งที่ให้มาดูไม่รู้กี่ครั้งแล้วทุกอย่างปฏิบัติตามข้อตกลงหมดทั้งที่ทางสหรัฐและประเทศในยุโรปฉีกข้อตกลงนี้ด้วยซ้ำทีนี้พอมาดูเรื่องเกี่ยวกับข้ออ้างว่าอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์และที่จริงแล้วอิสราเอลอ้างว่าทำลายอิหร่านเพราะว่ากลัวอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์และตัวเองล่ะมีอาวุธนิวเคลียร์ตั้ง90 ลูกไม่พูดมาเรีย ซาคาโรวายังย้ำอีกว่าอิสราเอลกำลังทิ้งระเบิดใส่อิหร่านการที่อิหร่านตอบโต้กลับเป็นเรื่องปกติแต่โลกตะวันตกกลับพูดอยู่เรื่อยว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นดูเหมือนว่าโลกตะวันตกจะลืมเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องเด็กไปเลยในพริบตาเมื่ออิสราเอลกระทำท่ามกลางนรกบนดินที่อิสราเอลก่อขึ้นอิสราเอลได้ฆ่าชีวิตคนอิหร่านไปแล้วอย่างน้อย 224 รายนะคะรวมทั้งสตรีและเด็กถึง 74 รายบาดเจ็บอีก 1,800 รายแล้วนี่เป็นข้อมูล 5 วันนะคะขณะเดียวกันอิสราเอลอ้างว่าอิหร่านโจมตีฆ่าชีวิตพลเรือนของอิสราเอลไป 24 รายเป็นอย่างน้อยทั้งหมดเป็นพลเรือนหมดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 600 รายไม่ได้บอกที่อิหร่านได้สังหารผู้นำฝ่ายข่าวกรองผู้นำทางทหารของอิสราเอลไม่เป็นไรแต่สายลับ spy ผู้นำข่าวกรองเสียไปหลายคนแล้วนะคะอิสราเอลเงียบกริบเลยก่อนหน้านี้1 วันนะรัฐมนตรีช่วยว่าการต่างประเทศของรัสเซียสเกรยับคอฟออกมาเตือนสหรัฐค่ะบอกว่าสหรัฐควรหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลหรือแม้แต่คิดที่จะให้ความช่วยเหลือก็ไม่ถูกต้องการโจมตีนิวเคลียร์ของอิหร่านจะสร้างหายนะกับทุกฝ่ายรวมทั้งตัวเองด้วยและกับโลกด้วยเพราะไม่อาจหลีกเลี่ยงหายนะนิวเคลียร์ได้อันนี้ระยาบขอพูดนะคะและปูตินล่ะวันนี้ปูตินพูดอะไรปูตินพูดเกี่ยวกับเรื่องอิหร่านว่าเขาพูดกับทรัมป์นะคะคนรัสเซียที่ทำงานในไซต์นิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านมีอยู่ถึง200 คนห้ามแตะไซต์นิวเคลียร์ใต้ดินก่อนหน้านี้รัสเซียประกาศชัดนะคะหนุนอิหร่านสร้างโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติเป็นอธิปไตยของประเทศเป็นสิทธิอันชอบธรรมนั่นก็คือ รัสเซีย back up โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและเป็นหุ้นส่วนในการสร้างด้วยวันนี้ก็มีนายช่างอยู่ตั้ง 200 คน พูดแบบนี้ก็คือจัดหนักกับไซต์นิวเคลียร์ที่รัสเซียมีเอี่ยวและทำลายชีวิตคนรัสเซียเมื่อไหร่ก็มีเหตุอันสมควรที่รัสเซียจะเข้าไปมีเอี่ยวพอสื่อถามปูตินว่าจะส่งความช่วยเหลือทางทหารแก่อิหร่านไหมปูตินก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของอิหร่านและอิหร่านไม่ได้ขอให้รัสเซียช่วยเหลือทางทหารรัสเซียพร้อมเป็นตัวกลางอย่างศึกและเขาก็มองเห็นมุมที่จะระงับเหตุอันตรายจากโลกได้อันนี้ก็มีหลายคนเลยนะว่าปูตินเนี่ยทิ้งจะทิ้งได้ไงคะลงนามยุทธศาสตร์พันธมิตรยุทธศาสตร์ 20 ปีเชียวหนา เพียงแต่ในเรื่อง ทหารเนี่ยละเอียดอ่อนนะคะเราก็ไม่รู้ในรายละเอียดลึกแต่คำเตือนของปูตินต่อทรัมป์เนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างอย่าลืมว่ารัสเซียให้สิทธิ์อิหร่านผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนะคะ S-400 ด้วยตัวเองให้ทำโรงงานที่นี่เลยแล้วก็ออกหน้าสนับสนุนโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อสันติของอิหร่านด้วยส่งคนมาทำแล้วด้วยนอกจากนี้ยังไฟเขียวเปิดโรงงานผลิตบินรบบางรุ่นอีกด้วยแต่ในภาวะสงครามแบบนี้เมื่อสหรัฐยังแทงกักทำไมรัสเซียต้องเปิดคำพูดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัสเซียที่สร้างนิวเคลียร์อิหร่านนั่นคือการเตือนทั้งสหรัฐและอิสราเอลนะคะหากเล่นงานคนรัสเซียเมื่อไหร่รัสเซียก็มีความชอบธรรมที่จะร่วมศึกทันทีไม่ว่าขอบเขตสัญญาพันธมิตรยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียอิหร่านจะมีช่องโหว่แค่ไหนมันก็ไม่สำคัญเมื่อจะรบกันแล้วว่ากันที่หน้างานล่าสุดยูริอุชคอผู้ช่วยประธานาธิบดีของรัสเซียนะคะ ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าปูตินจะสนทนาทางโทรศัพท์กับสีจิ้นผิงภายในสัปดาห์นี้เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางพีคเข้ามาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปการช่วงชิงการนำในสงครามใหญ่ The Great Reset ระเบียบโลกใหม่ยุทธศาสตร์เผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจโลกขั้วเดี่ยวที่นำโดยสหรัฐสหราชอาณาจักรและพวกกับมหาอำนาจโลกหลายขั้วที่นำโดยรัสเซียและจีนยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะอิหร่านเกาหลีเหนือล้วนเป็นพันธมิตรที่มหาอำนาจโลกหลายขั้วไม่อาจปล่อยให้พ่ายแพ้ได้อย่างแน่นอนค่ะ